อ่า แต่ว่าตอนแรกนี่ท่านอยู่สิบห้านาทีค่ะ เพิ่งถึงบ้านค่ะนะคะ พอดีอ่าไปธุระนะคะข้างในตลาดนะคะ ไปธุระในตลาดกันเลยฟ้าผู้บินกับแปลกแปลกอันเพิ่นบ่มีผู้ใดใดนี่อยากได้มานะนะคะอ่าคุณเมษาก็สวัสดีกับคุณอินนะคะอ่าน้องอีโมนี่ก็สวัสดี วันนี้แอดมินหายแล้วนะคะแอดมินหายแล้ว เฮาอันครูบินเทิงขับรถนะคะมื้อนี้เนาะเข้าไปห้องพี่คนหนึ่งคุณครูนะคะ ผมทำงานก่อนนะครับขอบคุณค่ะบาวเอสนะคะเดี๋ยวไปฟังหมอลำคือเก่าล่ะนะคะอ่าแต่ว่ากสิไปว่าโดนง่วงนอนก่อน <laughs> นะคะอ่าจ้าเอคนรออุบลนะคะอ่าพี่พี่อินนะคะคนรออุบลเนาะค่ะนะคะ <laughs> ครับนะคะ อ่าพี่ไลล่าสวัสดีค่ะพี่ไลล่าสวัสดีค่ะพี่อาลีนะคะพี่พี่อาลีก็ขามุยนวยสวัสดี นะ อ่า เป็นอาหารเนาะค่ะเนาะอาหารเนาะค่ะ อ่ะ น้องพ้น อ่ะพี่นพก็สวัสดีกับน้องไลล่านะคะน้องไลล่านะคะพี่ไลล่าคนสวยนะคะอ่าแอดมินมือนี้มาเป็นแอดมินให้คุณ แม่ ยามเพชรหยาดจากฟ้า ร่วงลงมา ก่อนนะคะ ขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะนะคะ มื้อนี้ก็ดีใจ ได้ <laughs> ได้แบบว่าบ่มีผู้ใดได้ <laughs> คุณก็เลยว่า ก็เลยมาอยากมาไลฟ์สดแล้วก็สอบถามพี่ๆเพื่อนๆนะคะน้องๆนะคะว่า มีคนใดคือคุณครูบินบ่ทราบด้วยนะคะเหตุผลประการราชนีนะคะ พี่อีทก็สวัสดีค่ะกับป้าจุกนะคะพี่บ่าวชัยภูมิก็อันยองกับป้าจุกนะคะทักทายกับป้าจุกนะคะ อะไรก็ได้บายป้าเด้อแป๊บแป๊บนะคะ ผู้บินค่ะนะคะ เจนนะคะพี่อุ้ยก็สวัสดีครับพี่ชัดเจนนะคะทักทายกับพี่ชัดเจนนะคะพี่อุ้ยผ้าหล่อนะคะทักทายกับพี่ชัดเจนเด้อค่ะนะคะต่อ <laughs> โมเมนต์นี้เหรอเนี่ย <laughs> ถึกเซลหลายโมเมนต์นี้เหรอเนี่ยพี่ชัดเจนก็คุณรัตดาวันสวัสดีครับนะคะเสียนะคะพี่พิมพาก็สวัสดีกับพี่อาลีพี่อาลีก็ม่อนมิวสวัสดีกับคุณ ม่อนมิวนะคะ คุณเอ่อน้อง อืม หลอดบ่เนาะอะไรนี่เนาะ <laughs> เมื่อใดน้องพ้นมานี่มื้อนั้นมื้อนั้นสิแย่เพิ่นอยู่มื้อนั้น <laughs> พี่เบลินก็สวัสดีกับขามุยนุยถามเฮ็ดหยังพ้นมานะ <laughs> พี่ครูบินนะคะนะคะ ขอบพระคุณหลายๆค่ะ พอดีไปธุระในตลาดนะคะ ยังเจ็บมืออยู่ <laughs> ค่ะ สู้นะคะ คุณครูบินกับบ่ฮู้ดอกค่ะ ว่าผ่านหรือบ่ผ่าน แต่ตรงนั้นหายไปเลยค่ะ ตรงนั้นหายไปเลยนะคะ ขอบพระคุณกันเลยฟ้ามาจวดเลยค่ะ <laughs> พี่ไพลินก็สวัสดีกับพี่ไลล่าเนาะ พี่อาลีก็สวัสดีกับนฤพัฒน์นะคะ พี่บ่าวก็อันยองกับน้องฝรั่งน้อยผู้บินกับบ่มีหยังนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตพิมพ์ข้อความกันเด้อค่ะ เพิ่งทำกับข้าวเสร็จค่ะนะคะ ได้ยังกินแล้งเนาะค่ะประจุกนะคะอ่าสวัสดีค่ะคุณดอนนะคะ เลี้ยวจิ้มมาตรงไหนเนาะนะคะ อ๋อ จิ้ม สามารถสร้างรายได้นะคะ มีสี่ช่องทางนะคะ แต่ช่องทางโบนัสนี่คือปิดไปแล้ว ปิดไปเลยแต่ว่ามีพยายามเย็นกับพี่ชัดเจนนะคะ พี่ไพลินก็พี่อุ้ยพาล้อสวัสดีค่ะอ่าแม่ทัศน์ก็สวัสดีค่ะกับพี่พิมพานะคะม่อนมิวสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณตาธีระนะคะ อันคุณครูบินได้ได้ ได้เป็นเป็นรูปเพชรไหมคะ บอกได้อยู่ <laughs> สวัสดีค่ะคุณพี่ไลล่านะคะมาอีกแล้วมาอีกแล้ว <laughs> เพราะฉะนั้นก็ทักทาย เพื่อนๆก็พี่ๆก็ทักทายกันธรรมดาเนี่ยค่ะทักทายกันทำความรู้จักกันถ้าผู้ใดสิง Hi นะ Hi นะ Hello เลยเด้อค่ะ Hello เลยเด้อนะ Hi เลยเด้อนะคะ เพิ่นว่าเพิ่นมาฟังเพลงเด้เมื่อคืนนี่บอกไว้นะคะมีคนเว้าพื้นครับจามอยู่สามมือนี่แล้วนะ <laughs> เบาแอดทักทายค่ะพี่เล็กนะคะคุณครูวีสวัสดีค่ะนะคะสวัสดีค่ะคุณครูวีนะคะ ขอบพระคุณหลายๆค่ะมาส่งกำลังใจค่ะขอบ คุณครูบินกะ คุณครูบินน่าจะติดปัญหาโปรไฟล์ค่ะเพราะว่าโปรไฟล์ของคุณครูบินนี่ สร้างหลายอันหลายอย่างค่ะหนึ่งหน้าหนึ่งในจะเป็นเพจโรงเรียนน้ำค่ะ ลองดูถ้าพี่อยากรู้ หอมหน่อยจะต่อยให้ดูผู้ชายเจ้าชู้หัวงูสวัสดีค่ะนะคะพี่เบลินก็สวัสดีค่ะกับพี่อารีนะคะนฤพัฒน์ก็สวัสดีกับปานรีไซเคิลทักทายค่ะพี่มอนมิวก็พี่ปาน อ่าน้องปาน ขอให้เป็นวันดีๆมีความสุขนะคะส่งพลังบวกค่ะขอบคุณค่ะคุณเมษานะคะขอบพระคุณนะคะอ่ามีห้าดวงตาทักทายได้กับนาจะไปทักบ่บ่มั่นใจนะคะคุณเมษาก็สวัสดีค่ะกับคุณชนนะคะหรือน้องชนที่ชานะคะจอมทรัพย์นะคะก็ค่ะ อ่ะยายดำก็ขามูเยนวยสวัสดีค่ะ คุณดอนก็สวัสดีครับยายดำนะคะอ่าขามูเยนวยจวดนะคะ จวดอย่างเดียวเลยค่ะ คุณครูวิสวัสดีกับทุกท่านนะคะอ่าตอนนี้มีเจ็ดดวงตานะคะอ่าห้าสิบดวงดาวนะคะ จากน้องมิวนะคะคาบิอินนะคะแซ่บๆนะคะ วันนี้ก็คุณครูวินก็ได้อ่าแต่ว่าตอนแรกนี่ท่านโดนข้อหาว่าเป็นสแปมนะคะอ่าฟังก็ได้นะคะ เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวคุณครูบินก็สิร้องเพลงให้ฟัง <laughs> เวลาต้องต้องมีอันนะคะ ได้พรากจากกันนะคะบัดที่นี้ก็เรื่องเมืองข่าวตั้งเสียห้องไห้น้ำเพลินค่ะบัดที่นี้ก็เลยเออลองเนาะบ่ให้คนเม่นเนาะ <laughs> ใช่ล่ะอ้ายทั้งหล่อมีพร้อมทรัพย์สิน เด็กน้อยร้องนะคะ แต่เด็กน้อยเขาก็เก่งนะคะ เขาสามารถแบบว่า สามารถร้องเพลงที่เขาบ่เคยฟังมาก่อนนะคะนะคะขามูเยโนก็สวัสดีกับน้องก้อยนะคะอ่าพี่ไลล่าก็สวัสดีกับไพลินจ้าเอนะคะ พี่บะพี่ชัดเจนก็บ่าวชัยภูมิสวัสดีค่ะ ได้อีกแบบหนึ่งมีคนใดคือคุณครูบินบ่ค่ะอ่าคุณยายวันก็สวัสดีกับคุณเทพนิมิตนะคะ สวัสดีค่ะคุณครูวินะคะ ในห้องไลฟ์ก็จะมีสามดวงตานะคะ น้องชนนะคะ ก็จะมีพี่หมูกัญญากร พี่พี่หมูกัญญากรนี่ผ่านหรือยังอนุญาตแป๊บๆนะคะ มานะคะ ใครมาแล้วก็ว่างนะคะ ก็มาทักทายนะคะ ทักทายพูดคุยกันได้ค่ะว่ากันว่ามีมีผู้ใดเป็นคือคุณครูบินบ่นะคะ แต่ถ้ามาแสดงตรงนี้ก็คงจะไม่รอดนะคะ ไปทานทักทายนะคะ ทักทายกับทุกคนนะคะอ่าคุณเมษาก็สวัสดีกับน้องเกดนะคะ น้องเกดน่ารักนะคะ น้องเกดมาได้แล้วใช่ไหมคะ น้องเกดน่ารักมาได้แล้วเนาะของพี่คุณรัตดาวันทักทายกับคามูเยนวยเนาะหากินพอกันติครับแมนค่ะเบ้าแอนหากินพอกัน <laughs> น้อน้องรจนา อันนี้ผู้ชายด้วยค่ะ <laughs> ยามานะคะเมษาโอเมษาโอเมษามาแล้วคุณครู <laughs> เมษาสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณครูคุณเมษานะคะเนาะค่ะนะคะ ส่งกำลังใจค่ะ ขอบคุณค่ะนะคะทักทายป้าจุกได้นะคะ กอดได้นะคะ แบบใหม่นะคะ โบนัสแบบเก่านี้คือเขายกเลิกไปเลยเนาะแต่ว่าเป็นแบบใหม่อ่าเขาจะรวมทั้งคลิป สตรีมก็คือว่าเขาเสียเขาใส่เป็นเป็นเส้นมานะคะเป็นเส้นคือคือคือโบนัสนั่นแหละค่ะ สวัสดีค่ะคุณเพชรนะคะ สวัสดีครับคุณครูบินนะคะ ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณหลายๆค่ะ คุณเพชรเนาะค่ะ มาของคุณครูบินครั้งที่สองนะคะ ขอบพระคุณค่ะ อันยองคุณรัตดาวันทักทายกับคามูเยนวยเนาะหากินพอกันติครับแมนค่ะเบ้าแอนหากินพอกัน มอนมิวก็ไหว้งามๆค่ะพี่อาลีก็สวัสดีกับคุณพัชรานะคะ อ่ายายดำก็มาเพิ่มพลังบวกค่ะพี่อาลีนก็คู่ วันนี้แอดมินหายแล้วนะคะแอดมินหายแล้ว ไม่ได้ค่ะไม่ได้ <laughs> ตอนนี้ มีการแบนกูเนี่ยค่ะบ่มีใคร บ่มีใครเพราะฉะนั้นบ่ต้องอยากค่ะกินลาบกินก้อยดีกว่าแซ่บค่ะแซ่บ นางฟ้า กะบ่ ท้อ <laughs> ไม่ทันแล้ว น้องพลก็สวัสดีกับ